ถั่วไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
รู้จักไหม ลูกจาก
เปิดคลิปมาวันนี้ก็มากับรถไอติมอีกแล้วนะจ๊ะ
ช้อนเอาไหม
วันนี้ก็มาเที่ยวน้ำพุธธรรมชาตินะคะ มาก็เจอนี่เลย เห็นรถไอติมจอดอยู่หน้าน้ำพุก็แวะเลยค่ะ
<laughs> เอา
เหมือนเดิมค่ะ
ใส่มะพร้าวค่ะ
ใส่ลูกมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่เราสั่ง
ยาวอะไรครับ
มาก็ มารอคิวนะคะระหว่างรอคิวก็
ไม่เอา <laughs> คิดไม่ออก
พ่อค้าก็อัธยาศัยดีพูดหยอกล้อกับลูกค้านะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
มันมีอะไรมั่งวันนี้
อันนี้เราก็สั่งนะคะ
เลือกได้ครับ มีชาไทย มีมะลิลา
ช็อกโกแลตกับ
อย่างเนี้ยครับ ช็อกโกแลตมะนาวกะทิ
กะทินะคะไอติม ในลูกมะพร้าวเหมือนเดิม
เอา
มะพร้าวเขาอ่อนมากเลยค่ะ
กะทิกับช็อกโกแลต
แล้วก็ใส่ลูกจากไปด้วย นะคะ
ใส่ลูกจาก
ที่เราสั่งนี่ก็ราคา ห้าสิบบาทค่ะ ก็มีคุยกับพ่อค้าบ้างนะคะ
ขายดีไหม
ทักทายกันค่ะ
เรื่อยๆครับ กะทิกับ
พ่อค้าก็เป็นกันเอง
ช็อกโกแลต
ใช่
มากๆเลยค่ะ
คนน่าจะเยอะเนาะสองสามวันก่อนคนเยอะไหม
เยอะครับ เยอะ เยอะกว่านี้ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ที่มาวันนี้ก็คือ
คนกำลังกลับ
ช่วงนี้เป็นช่วงวันแม่นะคะก็
ใช่ เขามากันตั้งแต่วันนู่นแล้วเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
จะหยุดหลายวัน เป็นวันนักขัตฤกษ์ก็จะหยุดหลายวันนะคะ
ก็หยุดสามวันไง วันนี้ก็คือ
ก็มี
ของวันกลับบ้าน
อืม
พูดคุยกันนะคะ
กลับไปทำงาน
เราไปวันนี้คนนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่เลยค่ะ
ไปอ่ะ
ลูกจากนะพี่ใส่เองใช่ไหมจ้ะ
เนี่ยค่ะ ของเราได้แล้วค่ะ
มีชาไทยมะนาวช็อกโกแลตมะลิลา
เราก็จะใส่ ท็อปปิ้งใส่ได้เองเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ถั่วลิสงลงไปนะคะ แค่นี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไป ไปหาที่กินกัน นะคะ เราก็มานั่งอยู่ ตรงฟุตบาทเลยค่ะ ริมทางเนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากินไอติมเสร็จเราก็จะเข้าไปน้ำพุนะคะ น้ำพุเขาไม่ให้นำอาหารเข้าไปกินนะคะเพื่อนๆ แต่ข้างนอกข้างหน้าน้ำพุเขาจะมี เขาจะมี อาหารขายขนมกาแฟอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ มีหลายอย่างมากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็มีส้มตำ ก็มีค่ะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อร่อยมากๆเลยจ้ะ รสชาติก็ไม่หวานมากนะคะ ไอติมโบราณของเขา มีให้เลือกหลายรสชาตินะคะ วันนี้เราลอง วันนี้เราก็ลองช็อกโกแลตกับกะทิค่ะ เนี่ยค่ะมะพร้าวอ่อนมากนะคะวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ มีความสุขและโชคดีทุกคนค่ะ